ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูสุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ไผโชคดีแน่นอนครับมื้อนี้ ล่างออก17บนออก116ครับ เลขท้ายหมุนครั้งที่1 104ครั้งที่2 763ครั้งที่3 833ครั้งที่4 634ครับ ถือแน่บ่พี่น้องเนาะถือกันแน่บ่ ก่อนสิมาเบิ่งแนวทางเลขเด่นนะครับเด้อ ขอฝากคำเตือน ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางสื่อสลากกินแบ่งเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะเฮามารับชม กันได้เลยครับงวดนี้ ครับ ครับเดี๋ยว แถมสูตรครับ ใส่หลักร้อยบวกหลัก สิบ ล่าง แล้วก็ หลักหน่วยล่างบวกหาคงที่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ9บวก1บวก4บวก5คงที่ เป็น10 14 19ใส่9ลงไปนะครับ กับบวก5คงที่9นับไปอีก5ก็เป็น14ใส่เลข4เลขออกมาที่ หลัก10เป็น9นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาแล้วครับ เนี่ยตอนนี้ก็ได้5กับ0เข้ามาที่หลัก10เลขออก7 5 7อันนี้ได้5กับ0ครับ ออกมาที่5หลักร้อย อันนี้ได้1กับ6ออกมาที่6หลัก10อันนี้ได้4กับ9ออกมาที่3 9ครับ หลัก10อันนี้0หลัก10นะพี่น้องเด้อ ผมเสียคลิปบ่ยาวนะพี่น้อง อันนี้5กับ0เข้ามาหลัก10ส่วนมากมาหลัก10เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เข้ามาหลัก10อันนี้เข้ามาหลักหน่วยครับ โดนๆสิเข้ามาหลักร้อยนะครับนี่หลักร้อยทีเดียวหลักร้อยทีเดียว นอกนั้น หลัก10หลักหน่วย อันนี้ก็เข้ามาที่หลัก หน่วยนะพี่น้องเด้อ โอ้เมจิกกระเบิดแล้วพี่น้อง เมจิกกระเบิดแล้ว อันนี้ ส่วนงวดนี้ก็ พี่น้องเปลี่ยนสีไหมไม่คลิกเบิดพี่น้อง อันนี้ผลออกเนาะพี่น้องเนาะมือนี้เนาะ1 นี่บ่สอดศูนย์นี่บ่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ1 6แล้วพี่น้อง เข้ามาที่ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อหลัก10อีกเช่นเคย อันนี้8ส่วนงวดนี้เรามาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่3ตัวบนนะพี่น้อง1 1 6แล้วก็2ตัวล่างนะพี่น้อง2ตัวล่าง ก็คือ17เด้อพี่น้องเด้อ17 1 7 1เขาก็ใส่หลักร้อยแล้วพี่น้อง1บวก หลัก10คือ1หลักหน่วยคือ7บวก5คงที่แล้วพี่น้องเด้อ5คงที่ บวกมันพี่น้อง7 8 9 9กับ5เป็น14ใส่4เด้อพี่น้องเด้อ สีเด่น4 4เขาก็นับไปอีก5เด้อพี่น้องเนี่ย5ใช่ละ นับไปบวกไปอีก5เด้อพี่น้องเด้อ4บวก5ก็เป็น9เด้อพี่น้อง เอา9งวดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เด่น ส่วนมากสิมาหลัก10หลัก10หน่วยล่ะพี่น้องติดไว้ งวดของหัน ผมมั่นใจ1หลัก10มั่นใจ1หลัก10เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า สูตรนี้ มันมีหลัก10อยู่พี่น้องเขาหลัก10สูตร ครบบน สูตรปักหลักกับเขาเด้อพี่น้องสูตรปักหลักกับเขา สูตรปักหลักกับมี1เลข1แต่ว่าสูตรกบบนบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนสูตรนี้ครับ สูตรนี้ เข้ามาที่ตัวนี้เด้อครับพี่น้องนี่ตัวผมเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อตัวขีดเส้นใต้นี่ เพราะว่า มันเด่น1กับ6นะพี่น้องผมก็ได้เว้าอยู่ในคลิปก่อนๆ ผมก็ขีดตัวที่มีเลข6กับเลข1ผลปรากฏมันออก16นะพี่น้องเนาะ16.2ตัว เข้า63ตรง เข้า95ตรง เข้า03ตรง เข้า26ตรง เข้า81ตรง เข้า98ตรง ก็มาเข้างวดนี้ครับ16ตรง ครับ8 2 16 16ชุดตรงๆครับ หลายอยู่ครับแต่ว่าก็มันก็มีสิทธิ์ชัวร์ครับ ถือว่าเก็ตงวดติดนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับพี่น้องเด้อสำหรับ ผู้ที่ อยากถือหวยครับคันเจียวตัวเดียวโดดๆมันถือยากเด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮาก็ติดกันตัวชุดนี้ไว้ ปีนี้ผมคาดว่ามันสิเข้าอีกอยู่ครับปีนี้นะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวสูตรนี้รอก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวไปทีละสูตร ตามสเต็ป ส่วนมื้อนี้ก็เอาสูตรนี้ไป เบิ่งก่อนครับพิจารณาเบิ่งก่อนครับ มักก็นำไปใส่อันบ่มักก็ผ่านนะครับพี่น้องเด้อข้อมูลเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ก็วันนี้ก็ได้ค่าขนมหลานอยู่ครับค่าปลาทูค่าหยังอยู่ พอได้ป่นนี่แหละครับบ่ทันได้แกง แต่งวดที่แล้ว ได้แกงอยู่ถึก3ตัวนำถึก2ตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ598ถึกบ่หลายดอกก็พอได้แกงเนาะ ก็พอได้แกงกันถึกหลายกว่านั้นก็สิแจกพี่แจกน้องอยู่ อันนี้พอได้ป่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวงวดหน้าก็ จังว่ากันใหม่ แต่ว่าก็ ตัวอันดับแรกก็ได้ตัวเด่นละ มากอะ มันก็เข้ามาทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อถือว่า 80% ครับ2ตัวนี้10หน่วยถือว่า 80% อันไผบ่ทันได้ นั่นก็เอาแคปเอาครับอยากได้สูตรเอาแคปเอา ครับ อันใดพอให้ได้ก็ให้กันครับ ส่วนสูตรนี้ก็รอนะครับเด้อสูตรนี้16ตรงๆผมก็ได้น้ำสูตรนี้ละงวดที่แล้วก็ได้น้ำสูตรนี้ละครับพี่น้อง สูตรนี้น้ำสูตรอัน3ตัวน้ำสูตรปักหลักพี่น้อง ได้บ่หลายมันหลายชุดพี่น้องก็เลย ยายๆซื้อ ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำนะครับสำหรับผู้ที่ถือ ผู้บ่ถือก็แก้ตัวใหม่ในงวดหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ